กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะพี่น้องจ๋าฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า เราไปสรุปพร้อมกันนะคะพี่น้องแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม3นอยนะคะพี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้อง35นะคะ3553มานะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้อง8228แอดมินน่ะเสียใจมากเลยนะคะพี่น้องจ๋ารอลุ้นตั้งนานนะคะแต่ไม่เอานะคะพี่น้องดูสิหลุดไปนะคะ เข้าตัววิ่งเข้ามานะคะ8นะคะ2ดูสิพี่น้อง78 78มานะคะพี่น้องจ๋า78 87ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า52เข้านะคะเข้ามาตรงๆเลยนะคะ52 09นะคะ09หลุดนะคะ ตัววิ่งเข้านะคะ9นะคะ13นะคะ13ไม่มีนะคะหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋ามาแต่3นะคะพี่น้อง สรุปเข้ามา3คู่นะคะพี่น้องจ๋าสูตรมัดรวม3นอยวันนี้ปังๆนะคะพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่26เดือน4ปี64นะคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมเนาะ แนวทางตัวเลขที่แอดมินบวกลบคูณหารมาได้นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขียนหัวข้อก่อนลืมแล้วพี่น้องจ๋าแนวทาง ฮานอยนะคะฮานอย สูตร มัดรวม3นอยนะคะพี่น้องจ๋า3นอยนะคะ แนวทางตัวเลขที่แอดมินบวกลบคูณหารได้นะคะจะเป็น เด่น1เด่น4นะคะพี่น้องจ๋า เด่นวิ่งนะคะพี่น้อง เรามาเจาะ1กันนะคะ1 0 1 1 1 2 1 4 1 6 1 8 1 9นะคะพี่น้องจ๋า อ้าวเยอะเกินไปพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องจ๋าเยอะเกินไปแล้วกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเรามาเจาะ4กันนะคะ40 42 43 44 45 49นะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้อง แนวทางตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น19 16 49แล้วก็42 40นะคะพี่น้อง ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ จะเป็น5 2 3 8นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพี่น้องจ๋าช่องสาวโซ่พารวย channel นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่น้องขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า